ที่พิพิธภัณฑ์เมืองจังหวัดอุดรธานีพระราชสารโกศลเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีธรรมยุตเป็นประธานในพิธีอัญเชิญพระอธิธาตุสมเด็จญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโล โดยมีคณะศิษยานุศิษย์เข้าร่วมในพิธี ซึ่งมีการตั้งริ้วขบวนจากพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีไปตามถนนโพสีตามถนนธรรมเจดีย์และอัญเชิญไปยังพระอุโบสถวัดโพธิสมภรพระอารามหลวง ตามที่มูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพหลวงพ่อวิริยังสิรินทโลโดยคณะกรรมการมูลนิธิเห็นชอบให้มีการมอบพระอธิธาตุสมเด็จญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโลแด่สาขาต่างๆทั่วประเทศของสถาบันพลังจิตตานุภาพนำไปประดิษฐานเพื่อสักการะบูชาและเป็นขวัญกำลังใจแก่ศิษยานุศิษย์ในการสานต่องานเผยแพร่สมาธิตามแนวทางปฏิบัติของท่าน จากนั้นพระราชสารโกศลเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีธรรมยุตได้ทำพิธีมอบพระอธิธาตุคำกล่าวบูชาสมเด็จญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโลให้แก่สถาบันจิตตานุภาพสาขา 32 วัดโพธิสมภร สาขา 162 วัดทุ่งโพธาราม สาขา 302 สถานปฏิบัติธรรมแก้ววิริยะมงคล ท่านเจ้าคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโลท่านได้เขียนหลักสูตรครูสมาธิขึ้นมาแล้วดำเนินการสอนภายใต้สถาบันพลังจิตตานุภาพเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2540 ซึ่งมีสาขาอยู่ทั่วทุกจังหวัดในประเทศและหลายประเทศ แม้องค์ท่านจะละสังขารไปแล้วเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2563 แต่คำสอนและการขยายงานของท่านยังคงมีอยู่ต่อไปด้วยการดำเนินงานของมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพหลวงพ่อวิริยังสิรินทโล ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่วัดธรรมมงคลกรุงเทพมหานครล่าสุดเปิดสาขาที่ 310 ที่จังหวัดสกลนคร
แลสถาบันพลังจิตานุภาพ สาขา 302 ขอเรียนเชิญค่ะ
พนมมือก็ได้ 1 2 3ข้างหลังก็ต้องก็ได้ 1
พี่กดเลย
เดี๋ยวผมจะเข้าใกล้กว่านี้กด 05
มันบ่
ชัดเลย หนึ่งสองแปด แปด ได้ไหม หนึ่งสอง